สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเดินรับชมบรรยากาศดีๆกับไวแดงนะคะ มีปลาด้วยค่ะ อุ้ยเสียงอะไรนู่นมาแล้วมาแล้ว หงส์นะคะ บินมาสักไกลเลย คงจะเป็นหงส์ตัวผู้นะคะ หงส์ตัวผู้ แล้วก็จะมีหงส์ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวเมีย ไวแดงคิดว่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ หงส์ที่บินไปเมื่อกี้คือหงส์ตัวผู้นะ อันนี้ไวแดงคิดว่า <laughs> รับชมนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ไม่ได้เอาอาหารมาเลย ไม่ได้ติดอาหารมาเลย ไม่ได้คิดว่าจะมาหาหงส์ด้วยค่ะ ก็คือว่าจะมาทำธุระนะคะ จะพาลูกสาวมาทำเสริมสวย ก็เลยรอนางกลับมาจากโรงเรียน ไวแดงก็เลยเดินมาถ่าย มาเห็นหงส์พอดีค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อขนมปัง ซื้อข้าว ซื้อขนมปังค่ะ ไม่ได้ซื้อติดมือมาค่ะ เขานึกว่ามีอาหารให้ เจ้าหงส์น้อย ข้าไม่มีอาหารให้เจ้า อยู่ใกล้ไม่ได้ค่ะ เขาจะจิก ดูเขากระแสะกระแสะ ขยับขยับเข้ามาสิ ชมกันนะคะ มันก็จะมีลูกหงส์นะคะ ลูกหงส์ก็จะเป็นสีออกสีเทาๆนะคะ ถ้าเขาตัวใหญ่ขึ้นก็จะเป็นสีขาวแบบแม่เขาเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อยู่ใกล้ๆไม่ได้จริงๆค่ะ เขาโหด <laughs> เขาดุ เขาจะจิกเอานะคะ เขาจะจิกเอาเนาะ เขาก็คงจะห่วงลูกเขานะคะ เนาะ ใช่ไหมคะ ถ้าเขาดุ เขาจิกอะ คือเขาห่วงลูกเขา เขาป้องกันลูกเขา เขากลัวเรามาทำร้ายลูกเขาอะค่ะ ความน่ารักของแม่หงส์นะคะ รับชมกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ไวแดงก็ขอตัว ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทาย แล้วก็มากดไลค์ให้ไวแดงนะคะ รับชมคลิปกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฮาดา บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย